นิตยสารหวยล็อตงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 3 5 8 เลขเด่นในตาราง 3 2 5 6 8 นำเลขเด่นในตารางมาจัดเป็นชุด 2 ตัว 2 3 2 5 2 6 2 8 3 5 3 6 3 8 5 6 5 8 6 8 ฝันเป็นจริงงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 7 8 เลขชุด 2 ตัว 71 73 75 76 83 85 86 87 เลขร้อยมาลัยงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 2 5 8 6 เลขชุด 2 ตัว 21 24 26 27 51 54 56 57 ชุด 3 ตัว 027 721 051 856 ในงวดวันที่ 17 มกราคม เลขชุด 2 ตัว 16 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 61